เฉยๆไม่ได้มีอะไรครับอวดเฉยๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ๋อ อวดเหรอ อ๋ออวด
มันมีอะไร
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้างสำหรับเรากับวันเกิด
ครับ ก็เหมือนทุกๆปีครับครับ
มันมีจุดมุ่งหมายในชีวิตเพิ่มเติมไหมกับ
ผมไม่เคยมีแต่แรกแล้วครับ
เออ
<laughs>
ตั้งแต่5 ขวบก็ไม่เคยมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแล้วครับ
เออ
เออ
อะไรครับป้าทำอะไรครับ
ป้าบอกว่าไปขยายนิดนึง
ป้าบอก ป้าบอกจะขยายนิดนึง
อ๋อ
เออ
ในแง่จุดมุ่งหมายของชีวิตเหรอครับ
ใช่ใช่ในแง่วันเกิดกันละกันพี่ซันนี่
ในแก้ววันเกิด
ฉันจะเป็นคนที่ดีของสังคมให้ได้
เฮ้ย
ฉันจะตั้งใจเรียนหนังสือ
อันนี้
จบ
จบ
ไม่ใช่
แล้วจบแล้ว
แล้ว
แล้ว
เออ อ่ะพี่ซันนี่
ครับ
ปีนี้เหมือนแบบว่ามีแฟนคลับเขาแบบรวมตัวกันเนอะไปทำบุญกัน
เฮ้ยตลอด ครับ
อันนี้เราทราบเรื่องไหมคะ
ทราบครับ ได้เป็นการให้ผู้จัดการไปครับพี่บอมไป
ค่ะ
เอาไม่แคร์ฮะ
โอ้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ผู้จัดการผู้จัดการตกใจ
เป็นการใส่หัว เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับผม
เออ
ก็เหมือนเขาจริงๆคือเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วครับกับกลุ่มแฟนคลับจริงๆมันจะมี
อืม
meeting ตลอดอะไรแบบนี้
จบทำไม
ผมดึงขึ้นมาได้ไหม
ไม่ต้องจับ
ผมอยากร้องเพลงเป็นวงควีน
ไม่ต้องเฮ้ยไม่
ครับ ไม่เจอกันนานมากแล้วก็ไม่ได้การ meeting กันนานมากอะไรเงี้ยเขาก็มีแจกคนด้วย
ค่ะ
เขินไหมคะพอมาเจอแฟนคลับนานๆได้เจอ
ผมไม่เจอคนเลยไม่เคยไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
อืมแล้วเขาฉลองอะไร
คุยกับแมว
แล้วเขาฉลองอะไรกัน
พี่ซันนี่วันนั้นเขาฉลองอะไร
เขาฉลองอะไรกัน
เขาไปทำบุญไงส่งสิ่งดีๆให้คนอื่น
อ๋อ
อ่า
อ๋อ อันนี้เรารู้ไหมคะว่าเออเขาจะไปมูลนิธิไหนวัดไหนใด
รู้ ครับผม ใช่ใช่
พี่แล้วพี่ไม่อยาก
มีการสอบถามเข้ามา
เขาชวนพี่ไหมแฟนคลับเขาชวนพี่ไหม
ไม่ได้ชวนนะไม่ได้ชวน เหมือนจริงเขาอยากทำกันเองนั่นแหละ
ๆเออ
เขาบ่นคิดถึงแล้วไหมเพราะว่าคุณซันนี่เขาค่อนข้างตามหาตัวยาก
เขาไม่แคร์ครับ
ใช
เหมือนกัน
นะครั่บผม
อืม
ไม่น่าคิดถึง
เขาคิดถึงไหม
เออต้องไปถามเขาแล้วแหละ
เออ
ผมก็ไม่รู้ยังไง
แล้วจะมีโอกาสไหมพี่ซันนี่ที่จะแบบมารวมตัวกันอย่างเงี้ย
ในเรื่องไหนนะ
เออ
แฟนมิตรแบบ
มีโอกาสครับมีโอกาสครับเดี๋ยวไปดูหนังกันก่อน
มาเจอกันกินข้าวกัน
แล้วค่อยว่ากัน
อืม ก็คือจะนัดรวมตัวกันที่โรงหนัง
ไม่แน่
อ่า
รอดู ว่าจะยังไง
อยากจะจัด
ปีนี้
อยากจัดแฟนมีตมันแบบว่าโอ้ดาราคนอื่น
ผมจัดเหมือนแบบ เหมือนบอลโลกอะครับ4 ปีครั้ง
อืม
โอ
เออ
แต่ว่ามัน้ติดโควิดไงก็เลยข้ามไป
เออแต่อันนี้ครบ
แทน
period ที่ต้องทำอย่างคะ
อันนี้10 กว่าปีแล้วมั้งฮะ
10 กว่าปีงั้นปีนี้จัดไหมพี่ซันนี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่รู้เขาจะอยากมากันหรือเปล่าต้องรอดูก่อน
เออ
แฟนคลับนี้เรียกร้องไหมคะพี่ซันนี่แบบอยากเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอ
ใช่
พี่บอมบอกว่าเรียกร้องตลอด
เอาถาม
เรียก
เลย
พี่บอม
ร้องตลอดเลย
เขาบอกเรียกร้องตลอดเลย
แล้วครับ
เออ
ครับ
แต่พี่ไม่ยอมไม่ยอม
ป้าไม่ใช่ไม่ยอมไม่ใช่ไม่ยอมผมแค่แบบว่าไม่รู้ไม่ไงอ่ะมันพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปหมดอะฮะ
ไม่ยอมนี่ไง อ๋อ
แค่นั้นเอง
มันยังไงคะมันเปลี่ยนไปยังไง
ไม่คุ้นมาเจอคนผมก็ไม่คุ้นนะเพื่อนผมยังไม่คุยด้วยเลยครับ
ลง
ไม่ค่อยเจอใคร
แล้วถ้าแฟนคลับตั้งใจจะจัดให้อ่ะพี่ซันนี่ก็แบบยอมไหมคะ
จะไปไหม
ก็ไปด้วยกันได้ครับ
เออ
ถ้าเขาอยากมา
ลงคิวเลยค่ะพี่บอม
meeting สังสรรค์
อ่า จริงเราคิดไปไหมคะว่ามันจะมีในรูปแบบไหนบ้างร้องเล่นเต้นหรืออะไรใดๆ
อย่ามั้งฮะ ผมไม่น่าจะมีความสามารถในการทำอะไรแบบนั้น
แต่ร้องได้
ได้
ร้องไม่ได้เต้นได้
ร้องไม่ได้เต้นก็ไม่ได้
เล่นเล่นได้เลย
เล่นได้
เล่นเกมกับ
เล่นเกมได้เล่นเกมได้
อ่า
เออ
คิดว่าจะเป็นแฟนมีตที่เป็นแฟนมีตที่พิสดารไปเลยไหมคะพี่
แข็งแรง ครับ
เออ
พี่เคยไป reject แฟนคลับไหมว่าแบบเขาอยากจะเห็นพี่ซันนี่ทำอะไร
โอ้ยผมไม่รู้เลยผมจริงๆผมก็เกรงใจด้วยแบบสมมติเขามาตามงานหรืออะไรเงี้ยผมก็เกรงใจแบบกลัวเขาลำบาก
เออ อ่า
กลัวแบบว่าเอ้ยต้องมา เสียเวลาเขาหรือเปล่าเขาต้องไปทำงานไปเรียนหรือเปล่าอย่างเงี้ยเกรงใจ
ส่วนตัวพี่ซันนี่เองกลัวแฟนคลับจะหายไหมกลัวแฟนคลับจะลดลงไหมถ้าเราแบบเจอตัวยากเนี่ย
อ่ะแล้ว
จริงๆไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่าจริงๆเขาใช้ชีวิตของเขาอะดีแล้วของเราเป็นเรื่องเป็นให้เป็นเรื่องรองๆดีกว่า
อืม อืม
ถ้าเขาอยากเจอก็มาเจอกันแค่นั้นจริงๆเรื่องหลักคือชีวิตเขา
แล้วอย่างวัน แล้วอย่างวันเกิดปีนี้มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมเป็นพิเศษ
ไม่เคยปกติซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นคนบ้าช้อปปิ้งครับ ไอ้66ที่ผ่านมาซื้อกระหน่ำเลย
อืม เออ
เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านไม่รู้ใครจะรับของให้ผม
หมดไปเยอะไหมคะ
ก็นิดๆหน่อยๆครับผมซื้อของ
ส่วนใหญ่หมดไปกับของตัวเองหรือของแมว
ของคนอื่นของแมว
อืม
ทรายแมวทรายแมวต้องซื้อตลอด
มีของ เรียกว่ามีของขวัญให้กับตัวเองในทุกแคมเปญเลยใช่ไหมคะถ้าแบบลด
เฮ้ยของขวัญตัวเองไม่ต้องมีฮะแค่แบบว่าเรามีความรู้สึกดีๆส่งให้ใครก็ถือเป็นของขวัญให้ใครคนแล้วหรือได้สิ่งดีๆคนส่งให้เราก็ถือเป็นของขวัญแล้ว
หนัก
แอบเซอร์ไพรส์อายุอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เซอร์ไพรส์อายุ
ใช่
ๆ
เซอร์ไพรส์ยังไงฮะ
แต่ยังหน้าเด็ก
หลายคนบอกว่า 20กว่าเท่านั้นแหละไม่เกิน
แต่เนี่ยหน้าเด็กไง
นะครับ
นี้
อันนี้หลอกผมแล้วเนี่ย
ไม่หลอก ไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
ครับ ผมงอกหมดแล้วฮะงอกทั้งหัวแล้ว
เออ
ครับ
จริงๆดีใจไหมคะพี่ซันนี่เวลาคนทักว่าแบบเราหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะดีใจเพราะอะไรไม่มีเหตุผลอยากจะแบบไงแก่แล้วแต่ยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม โดนแซวบ่อยไหมครับหน้าโกงอายุอย่างเงี้ยครับ
ว่าอะไร ไม่นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ <laughs> จริงๆในความรู้สึกส่วนตัวเราเวลาเรามองกระจกนี่
ครับ
มันโกงอายุจริงเราจริงไหม
ผมไม่ได้สังเกตอย่างนั้นนะครับรู้สึกแค่ว่าวันนี้หล่ออีกแล้วว่ะ
เออ
แค่นั้น
แต่หน้าเรายังแบบริ้วรอยเราดูแลยังไงคะ
ไม่มีไม่ดูแลเลยครับแค่นี้ก็หล่อมากไม่ควรต้องดูแลอะไร
นี่ไง โอ้
ไอ้คนอื่นชม
แต่ตอนนี้เขาเกลียดผมแล้วเนี่ย
<laughs>
เราเติมเต็มอะไรบ้างไหมคะพี่
นี่ไง
ไม่ได้เติมเลยครับผม
ไม่เติมเลย
บอกแล้วไงแค่นี้ก็หล่อมากแล้วนะต้องเติมอะไรอีกใช่ครับ
origi เลย
อืม
มีคนแนะนำ
ไม่เติมนี่ไง
แบบมีคนแบบ
ไม่มี
ทำน้ำยังไม่
มันคืออะไรอะมันตามวัยเราให้มันเป็นตามวัยของมันความสวยงามมันอยู่ที่ตามวัยของเรา
คือไม่ได้ซีเรียสว่าหน้ามีรอยไปเล่นหนังอะไรก็ไม่ติด
ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะอะไรเพราะบางคนอ่ะพออายุตอนนี้ก็ต้องเริ่มหันมาดูแลตัวเองเข้าคลินิกทำทรีทเมนต์ฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ย
ห่วงรออะไรอย่างงี้
มันชินกับแบบนี้มาตั้งแต่แรกมากกว่าครับ ฟันนี่ไม่เคยดัดนะฮะตอนนี้
อืม
ฮะ
แสดงว่าถ้าสม
เหลืองหมดแล้วเนี่ย
มติมีลูกค้าหรือมีสปอนเข้าเรื่องของคลินิกศัลยกรรมนี่คือ
ครับ ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวแม่จำหน้าไม่ได้
เออ
โอ้
มีคนมาขายคอร์สไหมคะหรือแบบไปชวนมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีครับทำไมผู้จัดการผมดูแบบมันจะตอบอะไรวะ
<laughs> ลุ้นคำตอบของพี่ซันนี่
ลุ้ นครับ
แต่ส่วนตัวพี่ซันนี่เองก็ไม่ได้เป็นคนที่ anti ศัลยกรรมอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรครับผมแต่รู้สึกว่าเราก็ปล่อยมันไปฮะอยากรู้เหมือนกันว่าธรรมชาติมันจะพาเราไปถึงไหน
อืม
พี่ปอไม่ชวนไปฉีดบ้างเหรอครับพี่
ไปยังไง เฮ้ยเขาไม่ทำอะไรเลย
โอ
ใช่ครับ
้
คือเป็นคนไม่ติดหรอกเพราะหล่ออยู่แล้ว
ให้คนเกลียดผมใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรก็คือมันปล่อยมันเป็นก็อยากเห็นเหมือนกันมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง
อืม
เวลาเห็นผมงอกก็มันงอกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ขนจมูกงอกก็ด้วยนะ มี2เส้นวันนั้นเปิดยาวเกือบเข้าปาก จริงๆวันนั้นยาวขึ้นมาตีขึ้นมาบนเนี้ย
แล้วเราทำไง
แต่มันสีขาวไม่รู้ไงกว่าจะมารู้ตอนเย็น
อ๋อแล้วเราดึง
ว่ามันสีขาวพาดมาบนนี้
เออ
ทั้งวันจริงๆมันสีขาวไงมองไม่เห็น
เออ
ครับ
เหนื่อย
โอเคเนาะ
ไม่มีครับเดี๋ยว2ตัวเขางอน
อืม
นี่แค่ออกจากบ้านมาก็งอนแล้วเนี่ย ครับ
เห็นพี่ใครนะบอกว่าพี่แอนบอกว่าให้ขังแมวไว้แล้วไปกินกาแฟออกจากบ้าน
ไม่ได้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 
ทำไมอ่ะ
ขังไม่ได้ลูกรักเราขังไม่ได้แต่ที่ออกมาอย่างนี้ได้ ถ้าออกมาแบบ6-7 ชั่วโมงอย่างเงี้ยได้
แล้วกลับไปต้องง้อแมวไหมพี่
เขาจะวิ่งมาด่าเราครับ
เฮ้ย
แต่ว่า
แล้วก็วิ่งไป
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ไม่รู้ กลับมาดึกไม่พอใจ
คือติดแมวจนแบบไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนฝูงเลยเหรอ
ไม่ใช่มันแบบว่าเราก็เหมือนมีลูกอะครับคือว่านี่เราก็ต้องดูแลทุกอย่าง แค่นั้นเองเขาเหมือนเป็นเด็กตลอดเวลาเราก็ไม่รู้ใช่
แต่เราสื่อสารกับเขารู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง
สมบัติอะไร
นี่ก็ไลน์คุยกันว่าเดี๋ยวกลับกี่โมงนะเขาก็ตอบมาโอเคส่งสติ๊กเกอร์บอกว่าโอเค
พี่เซน
นี่มรดกต้องยกให้ลูกด้วยไหมคะ
เซลฟี่ด้วยเหรอ
แมวเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะตอนนี้ มีทราย ยกให้กระบะทรายยกให้
ยกให้เขา เออ
ตอนนี้ที่บ้านของเล่นแมวเต็ม
ก็รวมกับของคนไปเลย
อ๋อ
ผมก็นอนในไอเนี่ยไอถาด
กระบะทราย
แล้วก็เล่นปีน
เดินมา
แล้วก็ปีน
ขึ้น
แมวนอนบนเตียง
เออ พี่
โอเค
บอมใจจะขาดแล้วอะ
โอเคแหละ โอเคเลย
พี่บอมใจจะขาดแล้วอะ
เออ อ่ะพี่ซันนี่ insert จ้า
ฟังหนัง ว่า
อ๋อ ได้สิ
ใช่ไหม
ในรอบกี่ปีนะ พี่
Long Live Love เล่นเรื่องสุดท้าย 2019 ครับผมนี่เท่าไหร่ละ
อ่า
20 21 22 23 เฮ้ย4 ปี
4 ปี
4 ปี
เหมือนบอลโลก
ได้เลิกจัดแฟนมีตละ
ได้เลิกกลับมาเล่นอีกครั้ง อ่ะ
อ้าวฝากเลย
ฝา
อ๋อครับ
ค่ะพี่
กสิพี่ฝากสิ
Long Live ต้องดูชื่อก่อน
เออ
Long Live Love นะครับผม 29 มิถุนายนนะครับผมถ้าเกิดออกมากินข้าวออกมากับแฟนมานู่นมานี่อะไรก็แวะมาดูหนังนะสนุกมีกิจกรรมในโรงหนังด้วยเดี๋ยวนี้มีกิจกรรมในโรงหนังนะครับ
ในหนังจะมีพี่ไหมคะ
อะไรนะ
ในหนังจะมีพี่ไหมคะ
ไม่มีครับ เป็นตัวหลอกไม่เล่นครับ นั่นแหละครับ
จะมีงานแค่4 ปีเรื่องแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่มันแล้วแต่นี่ก็ถ่ายเรื่องนึงอยู่
อ๋อ
โม้หน่อยว่ามีงาน
มีงาน
โม้หน่อย
ถ้าไม่มีหนังก็ไม่ค่อยเห็นพี่ซันนี่แบบ
เออ
เล่นอย่างอื่นเท่าไหร่
ใช่
จอยสู้
มีเล่นขี้มูกบ้าง
ใช่ไหม
เฮ้ย
พอแล้ว
เล่น นี่อะไรนะ
ภู
บูเล่นบ้างครับเล่น
โปโป
โบลิ่งบ้าง
เบนเปตองอ๋อ
ใช่ <laughs> ไม่เป็น ครับผมยิงธนูบ้าง
โอเคไหมล่ะ
ค้ำถ่อบ้าง
โอเคไหมล่ะ
แหมโอเคเหอะ
ครับ
เลิศเกินคำ
<laughs>
พอแล้ว
ตอบ
ครับ
ที่หล่อเหนื่อย พอยังไม่เก่ง